สวัสดีครับ Run Around Reaction นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับโปรเจกต์ Line Up สองพันยี่สิบสาม ของดูมันดินะครับผม
ดูมันดิ
ตอนนี้เราจะมาดูตัวอย่างซีรีส์เรื่อง
พบเธอ
ภพเธอ Love Upon a Time Series นะครับซึ่งเป็นซีรีส์วาย
อืม
Period อีกแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าพอมีขึ้นมาหนึ่งเรื่องก็จะมีเริ่มมีหลาย
ใช่
ๆเรื่องให้เราได้เลือกดูกันเยอะแยะมากมาย
ใช่
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นนิยายที่ดังมากทีเดียวเพราะนี่เห็นผ่านหน้าไทม์ไลน์ใน Twitter ตลอดเวลานะฮะก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าใครเล่นแล้วก็mood
อือฮึ
and tone จะเป็นยังไง เรื่องราวจะประมาณไหนอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ก่อนจะไปดูตัวอย่างซีรีส์กัน เรามีอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้เรามีสินค้าจากร้าน Run Around Studio นะครับผม
อืม
ก็สามารถเข้าไปเลือกดูกันได้ เลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ในลิงก์ด้านล่างที่กล่อง description นะครับผม ก็จะมีสินค้ามากมายหลากหลายเลย
ครับ
ก็ลองเข้าไปชมกันดูนะครั
ใช่ตอนนี้เราไปดูตัวอย่างซีรีส์กันเลยครับ
บ
อืม
เชื่อไหมครับว่าผมได้ถูกย้อนอดีตมากกว่า สี่ร้อย ปี
อืม อ๋อ ย้อนมา
ย้อนยังไงอ่ะ
อืม อยากรู้เหมือนกัน ปัจจุบัน ย้อนมาได้ยังไงนะ อ่านี่ไง รถชนหรือเปล่าเออ
รถชนเหรอ
แล้วก็เลยย้อนไป
เราย้อนสลับกับใครอะไรยังไง
อาจจะเป็นย้อนนี่นี่ไหมโอ้แต่มันต้องมีตัวในอดีตสิ
อืม
ไม่งั้นอยู่ดี หรือว่าอยู่ดีไปโผล่เลย
ไม่พอเลย
แบบโผล่โผล่มาเลยว่าแบบเป็นตัวตัวละครใหม่ในอดีตอะไรเงี้ย เป็นใครก็ไม่รู้อะนึกออกไหม
อืม
ไม่รู้เหมือนกันเออไปรอดูอันนี้เดาล้วนๆ
ก็ต้องไปรอดู อืม
เดาล้วนๆเลย เดี๋ยวไปรอดูเอ่อตอนซีรีส์ on อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้พวกเราก็ไปแล้ว
ใช่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้รานาราด้วยนะครับ
ครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ
ใช่ ไปแล้ว บ๊ายบาย